เอาแล้วผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผม ไก่ทอดหาดใหญ่นะฮะ ช่วยไก่ทอด07ครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว skin คากุระกันนะครับ รวมพลคนเหนือฟ้านะครับสรุปก็คือ skin เนี่ยผมว่าไม่น่าฟรีนะเพราะของผมเนี่ยตอนนี้มันคือ มันถึงขีดจำกัดแล้วอะครับขีดจำกัดแบบว่า ในการทำ quest แล้วก็มันลดอะ แต่ก็ลดสุดๆของผมตอนนี้ที่ประมาณ450เพชรนะครับผมไปดูในเกมกันเลย แต่ผมกดแรงมาด้วยไงตานี้อย่างเฮ้า ก็คือที่ผมได้มาเนี่ยนะครับจะเป็น เปิดแพ็ครายสัปดาห์สำหรับเพชรนะผมจะได้เพชรฟรีมาไม่ฟรีหรอกก็เราเติมอะเรียกฟรีได้ไง70 บาทนะผมจะได้280เพชรแต่ว่าวันละ20นะผมประมาณก็คือเป็นแพ็ครายสัปดาห์นะ ก็ต้องรับวันละ20เพชรนะครับ อ้าวคาจาหนึ่งคนเดียวเหรอน้องจะเป็นไก่ทอดเปล่า คาจานี่มันคือไก่นี่ใช่ไหม โอ้ไก่ติดปีกมีสายฟ้าด้วยโอ้ย กำลังหิวเลยเดี๋ยวโดนพี่หลบน้อง เคลียร์กลางไปก่อนนะ มาแล้วครับจังหวะนี้มีไฟ โดน ช่วยอุ้ยสวยอยู่นะ ยังไงคลอสนี่ไงอันติยัดหน้าเข้าไปหนึ่งที เดี๋ยวมันตรงกลางจะมีประเด็นกันหรือเปล่า อุ้ยโดนดึงว่ะ สวยได้คีย์แบบโกโก้โอ้ยเลยโดนยิงซ้ำแต่คาจาจะเอา โอ้ยคอสแล้วคอสเอาด้วยคอสเอาสุด นี่ไงแล้วพี่บิงกลับ เฮ้ย รถอยู่ เฮ้ยคาจา จะเอา นี่ไงโดนสโลไปดิ ชื้อไหวกับพี่หรอน้องไหวกับทีมพี่เป้า ไหวครับถือว่าป่าทำได้ดีนะจังหวะนี้ ปิด hyper ไป เรียบร้อยตายปะ ชูจะเตะเอ้ยอุ้ยชูเตะ ไม่โดนว่ะ ไม่ตายนี่ไงล่ะ มา แน่คาจา สวยครับปากิโตเขาแล้วอันติ บิงมา เก็บคาจาไปได้ครับ แต่คอสยังไงเหมือนป้อมจะแตก แต่คอสเหมือนจะเอาแต่เอาไม่ได้ครับผมเอาลูกการมาซ่อนให้สวยงามฮะในจังหวะนี้ ต้องได้สักป้อมนะครับเราเสียป้อมกลางไปแล้ว สวยเพื่อน ดูด เฮ้ยคอเจ็บคอเจ็บ ถอยมาปากิโต วิชูกับตายหน้าแรงอยู่นะ ปากิโตถอยมา ช่วยครับช่วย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 เต็มที่ เข้าไปทำไม แต่จังนี้มันจะเสียหลอดแล้ว โอ้ยโดนเปิด map ครับ โอ้แล้วก็จ้ามันเอาสุดอ่ะ โอ้ สวยได้เราครับผมจังหวะนี้ ต้องเอาช่วงหลอดแล้วว่ะ มันถึงช่วงที่แบบเกมมันตึงแล้วอะ คือชูต้องจอเราอย่างเดียวเลยครับ ไม่โดน มันยังไงฮะ ชู แล้วลูกาดไม่ตีหลอดเหรอเพื่อน วาร์ปก่อนนะ คลอสได้หรือเปล่า คลอสได้ครับ หมายถึงว่ามอสคิวคลอสได้นะ โอ้ยกับโดนกับโดน โอ้แล้วดู damage หลัก โอ้ไปไล่อะไรอะ ไปไล่อะไรอะเพื่อน ช่วยตีหน่อย โอ้ไฮเปอร์ช่วยหน่อย โอ้ตายเลยเสียหลอดด้วย เกินไป อันนี้อลูกะแหละเกินไปนะผมว่าไฮเปอร์เกินไป โหจะกันบ้านได้ไหมเนี่ย นี่ถ้าเราไม่เสียหลอดนี่เรามีโอกาสนะ เคลียร์คลิปยากด้วยอ่ะ ดูดิตัวไม่ค่อย damage อ่ะ โดนใครจะจับครับ น่าจะไม่ไหวอ่ะตอนนี้ น่าจะไม่ไหวจริงนะผม ไม่ไหวไม่ไหวครับ ตอนนี้ไม่ไหว ตกลงมารีวิวไหม <laughs> ไอเลย ตกลงมารีวิวไหมนี่ โอ้ ถึงอะดาวหายเลยนะฮะ แหม ไว้เดี๋ยวไปเจอกันไปตาหน้าอีกเกมหนึ่ง มาครับผม เกมใหม่ใช่อะไรกว่าเดิม เกมใหม่มาถึงอะไร ตาหน้าก็คืออีกเกมหนึ่งที่ผมบอกไว้ตะกี้นะผม ก็มากดเล็กเหมือนเดิมนะฮะ เริ่มพูดสกิลมันแบบมาดูความทรงความสวยงามนะผม ลืมหมด มัวแต่ หัวอุ่นๆกับลูกาดอยู่ นึกว่าเราเป็นพ่อหนุ่มไมโครเวฟหรือยังไง แล้วปลาอะไรนะ <laughs> ปลา <coughs> เสียงหาย ปลาตอนคลิปยังไม่ทันเกิดอ่ะ ปลาอะไรครับ skill ค่อนข้างสวยนะฮะ สวยเลยทีเดียว ทั้งร่มทั้งสีดู โคตรเท่ เท่อยู่นะ โดนไปดิ นี่ไงเฮ้าอ่ะเฮ้า นี่ผมโดน skill มัน2รอบแล้วเนี่ย โอ้โห เกินไป <coughs> และเปิดเรานำไปแล้ว โดน เฮ้ย คลอสมา นี่ผมโดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้วโอ้ดูดิ เกือบตาย โอ้ยแล้วเพื่อนพาวิ่งมาด้วยโอเคช่วยสุดที่จำได้นะ เฮ้ยยิน มาก่อนมาก่อนรอเติมเพื่อนก่อน โดนไปเม็ดหนึ่ง ดีนะที่เรามีเอสเตดนะเนี่ย ช่วยเราได้หน่อยนะ ยินยังไง นี่เนี่ยสวยครับผมโอ้ มา ฮายายังสวยบิงมาไปโดนยินจับ ออกมาได้ครับผมมันจะหลุดคอมโบหรือเปล่า โดน skill หนึ่ง ดึงลบมา สวย ulti ออก เอ้ยโอ้ย วิคาโต มันยังไงคาโต เอานี่ไป แล้วไปซะ ชวบ ulti ปัดออก แล้วเรายิงซอยฟรีครับโอ้ไม่ตายไม่ตายปี ผมเอาปีชีพมาเนี่ยผมนึกว่าเป็นเพิงวอตลอดเลยอะแบบยิงไปข้างหน้า แล้วผมโดนเวกอีกแล้ว เอาวะคาโตต้องกระโดดแต่เรานะสวยครับ ulti วิ่งมา บาดไปทีนึง พอดู damage เราดีโอ้โห โอ้โหเพื่อนตายไหมเนี่ย damage สวยครับอัลฟามา เอเตดฮิวหน่อย สวยทำดี slow ให้แล้วอากัดหนีไป นี่เหมือนอากัดจะหนีไปทันนะ พยายามช่วยเลยนะผมพยายามช่วยแล้วพยายามที่จะ slow ของเขาเลยนะ ยังไงยินฮายาสวยครับวิ่งมาอัลฟา ulti อัลฟานี่ cooldown ไวมากเลยนะพูดถึงอะ เหมือน damage ผมไม่ค่อยแรงเลยปะ ทำไมไม่ค่อยแรงเลยอะ ได้ของชิ้นแรกเลยนะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยยินมาโดนไปดิ slow หนักครับ slow หนักจัด สวยครับฮายาก็โลนี่ไงเรา ช่วยอยู่ช่วยอยู่ตีอยู่ skill หมดตียืนตีสวยกดบีชีพ แล้วตีธรรมดา คาตูอีกแล้วอ่ะโดนเวกโดนเวก อุ้ย เวกมันเสีย flicker น่ะ สวยครับ สวยครับเอเตสวย สวยเอ้ยระวังครับระวัง ต่ออยู่ วิ่งเข้าไปชเวฟ โดดลงมา รอดได้ไงนี่ เอาละครับมันจะได้หลอดสวย สวยหลบได้หลบมันตีได้ไม่โดนเป็นครั้งที่3แน่ ไม่โดนเป็นครั้งที่3แน่มึงไปไหน โอ้ย ถ้า ไปเตะนะไอเตะโดนจับ รอซ้อนอยู่เพื่อน สวย โอเอนติว้าว แหม น่าจะตายนะผม ไม่ตายไปโดนให้เราโดนฟ้าทาย แล้วก็ตัวกระโดดมาเหมือนจะไม่โดนนะผม อันติเข้าไป หายตัวเข้าไป เข้าไปแจก เอายังไงคาโตมันเป็นยังไง สวยครับ โอ้ยไอเตะทิวสวยจัด ไอสวยจัด ช่วยอยู่เพื่อน เออ อันตีออกมา แหมไม่รอดอยู่ดีนะ <coughs> เสียงหายเลย เสียงอาจจะไม่ดีนะผมรู้สึกว่าจะเป็น น้ำมูกด้วยนะผมแปลกๆหน่อย สวยเอเตด เฮ้ยบ้านแตกเนี่ยเอเตดล่อไว้คลิปยิงคลิปข้างหลังยิงเอาฟ้ามันเกี่ยวคนเดียวไม่ได้ฝั่งตีฝั่งโน้นเลยฝั่งนึงมาตี สวย สวยมากครับผมสำหรับ คลิปนะผมคลิป MVP นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะผมถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ